ผมบอกเลยว่าคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์จะมีซึมเศร้าพ่วงมาด้วยเสมอ หรือถ้าเราไปดูคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยเจาะรากออกไปเนี่ยคือจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์ทั้งหมดเลย ถ้าคนคนหนึ่งที่แบบมีความสุขกับสามีแล้วเป็นซึมเศร้าถามว่ามีไหมมีกรณีนั้นคือเขาไม่ได้ทำตามความฝัน เหมือนกับว่ามันมีความฝันมันมีอะไรบางอย่างที่อยากจะทำแล้วด้วยงานหรือด้วยความจำเป็นทำให้ไม่ได้ไปทำนะแต่ไม่ไม่ไม่มากแต่ส่วนมากมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับสามีกับลูกกับอะไรแบบเนี้ยกับความเหนื่อยล้าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็โซเชียลก็จะเป็นตัวเร่งกระตุ้นมากเลยเพราะว่าเวลาเราดูโซเชียลเนี่ยทุกคนจะเผยด้านดีออกมาใช่ไหมแล้วเผอิญไอ้ด้านดีนะเป็นด้านที่เราอยากได้แต่เราก็ไม่มีพอเราไม่มีเราก็รู้สึกผิดหวังพอเราผิดหวังตัวเองเราก็โจมตีตัวเองพอโจมตีตัวเองก็เกิดเป็นซึมเศร้าเป็นเป็นโดมิโนเลยเพราะนั้นในยุคนี้โอ้โหถ้าไม่ระวังนะครับก็ก็จะมีปัญหาซึมเศร้าตามมาแล้วก็มันความน่ากลัวของซึมเศร้าอย่างหนึ่งคือเวลาเราเป็นเนี่ยมันเป็นเหมือนโรคติดต่อก็คือว่าคนรอบข้างโดนเต็มๆนะครับภรรยาที่เป็นซึมเศร้าก็จะส่งผลให้มีทะเลาะกับสามีสามีทนไม่ได้ก็ไปหาผู้หญิงอื่นก็เติมดีกรีซึมเศร้าเพิ่มขึ้นมาพอสามีไม่มีคนอื่นก็มีปัญหากับลูกมีปัญหากับลูกลูกก็ออกเป็นสองด้านคือดื้อไม่ดื้อก็กลายเป็นซึมเศร้าอีกแบบหนึ่งตามเราอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องรู้ไว้เรื่องนี้อย่างน้อยรู้ว่าจะต้องทำยังไงหรืออะไรก็ตามนะครับอืม